สวัสดีค่ะ ฉันมาทำงานแทนคนเก่าที่ลาออกไปค่ะ มีรองเท้าในบ้านให้ใส่ไหมคะ
นี่ ที่นี่ไม่มีรองเท้าใส่ในบ้านสำหรับเธอนะ เธอเดินเท้าเปล่าเอาละกันในบ้านหลังเนี้ย แล้วนี่เธอเดินทางมายังไง คงเดินทางด้วยรถโดยสารสินะ เธอรู้ไหมว่าในรถโดยสารมันสกปรกแค่ไหน ผู้คนก็เบียดเสียดแออัด มีแต่เชื้อโรค เธอออกไปถอดเสื้อกับรองเท้าเธอไว้หน้าบ้านเลยนะ แล้วก็ไปเปลี่ยนชุดคนใช้ซะ
ขอโทษนะคะ ฉันว่าคุณน่าจะเข้าใจผิดนะ ฉันมาทำงานที่นี่ในฐานะพยาบาลส่วนตัว ไม่ได้เป็นคนรับใช้ค่ะ
พยาบาลเหรอ แต่เท่าที่ฉันอ่านประวัติเธอมาเนี่ย เธอถูกถอดใบประกอบวิชาชีพ ไออาชีพพยาบาลของเธอเธอก็ไม่ได้เป็นแล้วไม่ใช่เหรอ แล้วเธอมาใช้ชีวิตอยู่ที่นี่ เธอต้องทำตามคำสั่งของฉัน มันแตกต่างอะไรจากคนรับใช้ ฮะ ถ้าไม่อยากทำเนี่ยก็ใส่หัวออกไปซะ
จะไม่รับงานนี้ไม่ได้ และแม่ที่ป่วยละเมย
ไม่มีที่ให้ไปละสิ
คุณชบามีอะไรสั่งให้ฉันทำอีกไหมคะ
เธอเช็ดพื้นไปไหม
เป็นค่ะ
ดี งั้นเธอก็ไปเอาผ้ามาเช็ดพื้นในห้องนี้ซะ
คุณชบาคะ ฉันเคยทำงานเป็นพยาบาลมาก่อนนะคะ ฉันถนัดแล้วก็ชำนาญเรื่องการรักษาคน แต่ถ้าคุณชบาให้ฉันมาเช็ดพื้นแบบนี้ ฉันว่าน่าจะเป็นการที่ฉันใช้ความสามารถได้ไม่เต็มที่นะคะ
ถ้าเธอไม่อยากทำหรือทำไม่ได้เนี่ย ก็ใส่หัวไปซะ นี่ หยุดถูพื้นแล้วพาฉันไปที่ห้องนอนเดี๋ยวนี้เลย เดี๋ยวเธอเอาโถฉี่ของฉันไปล้างทำความสะอาด ก็มาวางไว้ที่เดิมด้วย
คุณชบาคะ ถ้าคุณชบาต้องการที่จะเข้าห้องน้ำหรือว่าต้องการให้ฉันช่วยเหลือเรื่องอื่นๆเนี่ย คุณแค่บอกฉันนะคะ ฉันช่วยคุณได้
เธอทำไม่ได้เหรอ หรือว่าเธอเห็นว่ามันสกปรก เธอเลยไม่อยากทำ ถ้าเธอทำไม่ได้เนี่ยเธอก็ไสหัวไปซะ ถ้าเธอไม่ทำแล้วเธอจะให้ใครทำ ถ้าไม่ติดว่าฉันพิการเนี่ยฉันทำเองไปแล้ว
ค่ะ นี่รูปครอบครัวของคุณชบาเหรอคะ
วางมาลงซะ บ้านฉันเนี่ย มันไม่ได้มีอะไรเยอะหรอกนะ แค่ฉันมีกฎระเบียบอยู่ทั้งหมด3ข้อ ข้อแรกคือเธอต้องมือเท้าสะอาด ข้อที่2คืออะไรที่ไม่ควรแตะต้องก็อย่าแตะต้อง และข้อสุดท้าย อะไรที่ไม่ควรพูดก็ไม่ต้องพูด
ฉันเข้าใจแล้วค่ะ ฉันขอโทษจริงๆค่ะคุณชบา ในส่วนนี้ฉันทำความสะอาดเสร็จแล้วค่ะ คุณชบาจะให้ฉันเข็นไปในห้องนอนไหมคะ คุณน่าจะต้องพักผ่อนนะคะ การนั่งรถเข็นนานๆเนี่ยอาจจะเป็นแผลกดทับได้ค่ะ
ไม่ต้อง ฉันเปลี่ยนใจละ ฉันจะไปทำงานที่ห้องทำงานและฉันสามารถไปเองได้ ส่วนเธอเนี่ย ไปทำความสะอาดโซฟาแล้วกัน
ค่ะ
นี่ ฉันเคยเป็นผู้ดีมาก่อน อยู่ในตระกูลที่สูงส่ง เรื่องกฎระเบียบและมารยาทของฉันเนี่ยถึงได้เคร่งครัดมากกว่าคนทั่วไป และฉันก็คิดว่าสาวใช้อย่างเธอเนี่ย ถ้าได้เรียนรู้เรื่องนี้ก็คงจะดีกับตัวเธอเอง
แต่ฉันว่า กฎและระเบียบเนี่ยสามารถปรับเปลี่ยนได้ตามสถานการณ์นะคะ อย่างเช่น คุณไม่ต้องเรียกฉันว่าสาวใช้ ให้เปลี่ยนเป็นพยาบาลส่วนตัวดีกว่าค่ะ
แต่ฉันไม่เห็นด้วย คนรับใช้ ยังไงมันก็คือคนรับใช้ อย่างเรื่องการขโมยของเนี่ย เธอรู้ใช่ไหม ว่ามันเป็นสิ่งที่ไม่ควรทำเป็นอย่างยิ่ง แต่สันดานไพร่เนี่ย มันคงแก้กันไม่หายเนาะ
หมายความว่ายังไงคะ
เธอทำอะไรไว้เนี่ย เธอก็น่าจะรู้ดีแก่ใจนะ สิ่งต่ำๆที่เธอทำไว้ ฉันคงไม่ต้องพูด
คุณชบาคะ คุณมีอะไรเนี่ยคุณบอกฉันได้ตามตรงเลยนะคะ
ตอนที่เธอทำความสะอาดโซฟาเนี่ย เธอเห็นของมีค่าของฉันไหม
สร้อยเสน่ห์หรือเปล่าคะ ฉันเห็นค่ะ และฉันก็เอาไว้ที่เตียงของคุณนานแล้ว คุณชบาคะ ถ้าฉันทำอะไรไม่ดีทำความสะอาดได้ไม่ดีเนี่ย คุณสั่งฉันให้ทำใหม่ได้นะคะ แต่ฉันไม่คิดเลยอะ ว่าคนที่มีตระกูลสูงส่งแบบคุณเนี่ยจะคอยคิดไม่ดีกับคนอื่นแบบนี้ ฉันแค่หวังค่ะว่าคุณจะให้เกียรติฉัน เคารพความเป็นคนของฉันบ้างถึงแม้ว่าฉันจะเป็นแค่คนรับใช้สำหรับคุณน่ะ คุณชบาคะ คุณหาคนรับใช้แทนฉันเถอะค่ะ เพราะฉันไม่ทนที่จะให้คุณมาดูถูกความเป็นคนของฉันแบบนี้แล้ว
ไม่ได้ เธอจะไปไหนอะ วันพรุ่งนี้เธอต้องมาทำงานแล้วใส่สร้อยเส้นนี้มาทำงานด้วย
คุณเก็บสร้อยเส้นนี้ ให้คนในครอบครัวของคุณเถอะค่ะ ฉันเข้าใจแล้ว ว่าทำไมคุณถึงอยู่ตัวคนเดียวแบบนี้ ทำไมต้องมาดูถูกความเป็นคนขนาดนี้ด้วย
ฉันเคยมีครอบครัว แต่ตั้งแต่ฉันประสบอุบัติเหตุ จนขาพิการ ทุกคนในครอบครัวของฉันก็ทิ้งฉันไป เพราะเขามองว่าฉันเป็นภาระ ฉันเลยต้องจ้างสาวใช้มาดูแล แต่แม้กระทั่งสาวใช้ ยังมองว่าฉันเป็นแค่ผู้หญิงพิการคนหนึ่งเลย ฉันต้องทำตัวเข้มแข็ง เพราะฉันไม่อยากให้ใครเห็นความอ่อนแอของฉัน ทุกวันนี้ฉันไม่ได้ต้องการอะไรเลยนอกจากครอบครัว ฉันแค่อยากให้ครอบครัวกลับมาดูแลฉัน ฉันไม่รู้นะ ว่าเธอกลับมาทำไม ฉันจะไม่ล้างและฉันก็จะไม่ไล่เธอออก ฉันจะให้เธอเป็นคนตัดสินใจเอง ว่าเธออยากอยู่ต่อหรือเธออยากไปจากที่นี่ สร้อยเส้นเนี้ย ฉันให้เธอแทนคำขอโทษจากฉัน ที่ฉันดูถูกเธอ ถ้าเธออยากอยู่ที่นี่ต่อ ฉันขอให้เธอรับสร้อยเส้นนี้ไว้นะ
คุณชบาคะ ถึงแม้ว่าฉัน จะเป็นคนในครอบครัวของคุณไม่ได้อะ แต่ฉันก็จะดูแลคุณชบาให้ดีที่สุดนะคะ
ขอบใจเธอมากเลยนะ คุณพยาบาล
ActionProject.